สวัสดีค่ะ พ่วงข้างมีชัยรีวิวกลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างนะคะ สีน้ำเงินล้วนนะคะ พ่วงข้างขนาด ความกว้างทั้งหมดนะคะ 93 เซนติเมตรนะคะ พื้นที่ใช้งาน 65 เซนนะคะ ยาวเมตรหนึ่ง พ่วงข้างตัวนี้นะคะจะใช้เหล็กแป๊บประปานะคะ เหล็กแป๊ปประปาเหล็กไม่เป็นสนิมนะคะ 6 หุนหนา 1.5 มิลนะคะ ส่วนเหล็กปูพื้นนะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กแบนตัด 1.5 นิ้วนะคะ หนา 3 มิลนะคะ ส่วนอาร์มนะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กรางน้ำทำนะคะ เหล็กรางน้ำใหม่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ แข็งแรง ตัวนี้นะคะพ่วงข้าง อาร์มนะคะทำจากรางน้ำใหม่อย่างดีนะคะ ส่วนโช้คนะคะ โช้คจะเป็นโช้คใหม่นะคะ แล้วก็ล้อกับยางนะคะ จะเป็นของมือสองนะคะ แต่ว่าขึ้นซี่ลวดใหม่ จะมีบังโคลนด้วยนะคะ เหล็กที่ใช้ผลิตพ่วงข้างนะคะ เป็นเหล็กใหม่หมดเลยนะคะ ลูกค้า จะเป็นเหล็กใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 3,800 บาทนะคะ สินค้าเหมือนกับในวิดีโอนี้นะคะ จะอยู่ที่ 3,800 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ราคานี้คือจะไม่รวมส่งในพื้นที่เกาะนะคะ ค่าข้ามเกาะจะมีค่าข้ามเกาะเพิ่มเติม 300 บาทนะคะ อย่างเช่นเกาะพะงัน เกาะสมุย แล้วก็เกาะช้างนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ จะเพิ่มชุดติดตั้งแล้วก็เพิ่มไฟท้ายนะคะ ครบชุดเลยนะคะ จะอยู่ที่ 4,100 บาทค่ะ 4,100 บาทลูกค้าก็จะได้พ่วงข้างนะคะ ได้ล้อ ได้โช้ค ได้อาร์มนะคะ ได้ไฟท้าย ได้บังโคลน แล้วก็ชุดติดตั้งค่ะ สินค้านะคะจะจัดส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์ปลายทางค่ะ สินค้านะคะใช้ระยะเวลาในการขนส่ง 5 ถึง 7 วันทำการนะคะพ่วงข้างนะคะจะรับน้ำหนักได้ประมาณ 200 ถึง 300 กิโลนะคะ ถ้าลูกค้าจะบรรทุกหนักกว่านั้นนะคะ แม่ค้าแนะนำให้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ ถ้าใช้ล้อแม็กก็จะบรรทุกหนักได้ประมาณ 400 ถึง 500 กิโลนะคะ พ่วงข้างนะคะจะเป็นพ่วงข้างขนาดกลางนะคะ ไม่เล็กเกินจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เหมาะสำหรับบรรทุกของเข้าสวนเข้าไร่เข้านานะคะพาลูกพาหลานไปตลาดนะคะ ทางร้านจะใช้แก๊ส CO2 ในการเชื่อมนะคะ แล้วก็ทางร้านเชื่อมเต็มทุก จุดทุกรอยเชื่อมเลยนะคะ ทุกรอยเลยนะคะ ตัวนี้แข็งแรงแน่นอนค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ 3,800ไม่มีไฟท้ายไม่มีชุดติดตั้งนะคะ 4,100 มีไฟท้ายมีชุดติดตั้งครบชุดเลยนะคะ ราคานี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเหล็กใหม่ทั้งคันนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเหล็กใหม่ เหล็กแป๊บประปานี่คือ 6 หุนหนา 1.5 มิลคาดแดงเลยนะคะ ส่วนเหล็กปูพื้นก็แผ่นใหญ่นะคะ หนาด้วยแข็งแรงค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0955518906 0955518906 นะคะ ตัวนี้ขายถูกๆเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนราคานะคะ อาจมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามราคาเหล็กนะคะ ทั้งนี้นะคะ ทางร้านยังมีพ่วงข้างสีอื่นให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลือกสีได้นะคะ มีสีให้เลือกมากมายถึง14 สีเลยนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0955518906 นะคะ 0955518906 นะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ